ตะกรุดหลวงปู่โต๊ะในปีสองพันห้าร้อยสิบนะครับที่มีการจัดสร้างและก็เป็นสากล ก็จะมีเงินทองแดงและก็ตะกั่วนะครับอ่าแต่ส่วนทองคำนี่ก็เอาไปว่าถ้าใครมีข้อมูลก็เล่นกันไปเล่นแค่ชอบแล้วกันนะครับถ้าใครเชื่อก็เล่นใครไม่เชื่อก็ข้ามนะครับโอเคนะครับ เรามาชมที่ตะกรุดเงินก่อนนะครับ อ่าตะกรุดเงินนี่นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะมีการตอกอ่าตอกโค้ดสองตัวนะครับเป็นโค้ดต่อเต่านะครับ แล้วก็ปอพอนะครับต่อเต่าย่อมาจากโต๊ะปอพอประดู่ชิมพีนะครับแต่อาจจะต่ออยู่ในตำแหน่งตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็ได้นะครับหรือจะต่อแบบนี้แบบนี้ก็ได้นะครับแต่ในเงินจะต่อต่อเต่าแบบนี้กับปอพอแบบนี้เท่านั้นนะครับโดยจะมีขนาดไซส์ปกติก็จะมานิ้วหนึ่งนิ้วหน่อยๆแล้วก็จะมีขนาดเล็กที่เรียกว่าสาริกาประมาณประมาณแค่นี้นะครับ อ่านะครับมนเล็กๆเออไม่มีตัวอย่างให้ดูนะครับวันนี้มีแต่ไซส์ปกติซึ่งก็จะมีเล็กใหญ่ต่างกันนิดหน่อยนะครับมันนิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วหน่อยๆก็แล้วแต่ว่าเป็นงานมือนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ชมครับ เป็นลักษณะเงินแปลกตานะครับขาวอมเหลืองผิวของตะกรุดจะเป็นมะละมะละมะละนะครับแล้วก็มีการจานอยู่ข้างในนะครับ เห็นไหมครับตอเต่านะครับตอเต่าแล้วก็มีแฉกแฉกล้อมรอบนะครับ ปลายตอเต่าเหมือนปลายมีดดาบนะครับอ่าโอเคนะครับปอปลาอ่าโค้ดปอพอก็อยู่ทางนี้นะครับ อ่าปอพอเห็นไหมครับ ก็จำผิวจำโค้ดครับไม่มีอะไรมากครับตะกรุดเงินนะครับอ่าโอเค เรามาชมเนื้อทองแดงกันนะครับ เนื้อทองแดงนี่ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนทองเงินนะครับในเรื่องของขนาดก็ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มนิ้วหนึ่งนิ้วหน่อยๆนะครับและอาจจะมีที่ยาวสามนิ้วกว่าสี่นิ้วกว่าก็มีเป็นพิเศษกันไปนะครับโดยผิวของทองแดงนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะออกเป็นผิวเรียบนะครับแต่ถ้าเป็นผิวอ่ามะละมะละก็จะเป็นพวกทองแดงที่เป็นเขาเรียกว่าสาริกาก็จะดอกประมาณนี้ครับเล็กๆนะครับประมาณนี้นะครับแต่เพิ่นยังไม่มีตัวอย่างนะครับ อ่าแต่ถ้าดอกไซส์ปกติผิวจะเรียบๆแล้วต่อโค้ดต่อเต่าแต่ไม่เหมือนต่อเต่าเนื้อเงินแล้วนะเป็นต่อเต่าดอกจันนะครับแฉกล้อมรอบนะครับอ่าจะมีแฉกล้อมรอบนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูโค้ดนะครับ ซึ่งตัวนี้จะจะจะต่อในโค้ดต่อเต่า ดอกจันล้อมรอบเนี่ยจะต่ออยู่ในทองแดงกับตะกั่วนะครับอ่า เห็นไหมครับดูโค้ดนะครับ ดูง่ายสบายตานะครับ เห็นไหมครับ อ่านะครับดูการม้วนนะครับ สวยเรียบร้อยนะครับ อ่าไม่เคยคลี่เลยนะครับ อ่างั้นเป็นทองเป็นเนื้อตะกั่วนะครับเนื้อตะกั่วนะครับส่วนใหญ่พบเจอเนี่ยจะต่อดอกเดียวนะครับแต่จะต่อ โค้ดตัวเดียวกับทองแดงนะครับคือต่อเต่าดอกจันรอบๆครับแต่ดอกนี้เป็นพิเศษต่อสองโค้ดเลยนะครับสุดยอดหรือว่าเป็น limited นะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับเป็นต่อเต่านะครับ เป็นแฉกแฉกแฉกนะครับดอกจันล้อมรอบนะครับต่อเต่านะครับแฉกแฉกดอกจันล้อมรอบนะครับ ก็มีธรรมชาติบางดอกจะขึ้นไม่ข้ามน้ำมนต์เลยก็มีนะครับอ่า มีการตัดเก็บงานนะครับ อ่านะครับ ก็ตะกรุดของหลวงปู่โต๊ะก็เป็นสุดยอดพุทธคุณนะครับ ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านต้องการขายนะครับมาทางไลน์นะครับให้กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้ว ไอ ดี ไลน์นะครับให้พิมพ์คำว่า S I P I T I สามหนึ่งแล้วก็กดค้นหาครับ แล้วกดแชท ส่งรูปมาได้เลยครับ